ครับกราบกราบเรียนทางคณะกรรมการทุกท่านนะครับว่า ฟุตบอลหนองคาย เอฟ ที ที่ออกไปเยือน ทีมชัยภูมินะครับซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีการประท้วงมีการ ทะเลาะวิวาทกันนะครับผมขอเรียน เบื้องต้นนะครับซึ่งบอร์ดบริหารของฟุตบอลหนองคาย เอฟ ที เบื้องต้นได้คุยกันแล้วว่ามาตรการในการตัดสิน ของ กรรมการ นะครับยังไม่ค่อยทันเกมนะครับไม่ใช่ว่า ทีมหนองคายแพ้แล้ว แล้วก็จะมาชวนตีไม่ใช่อย่างนั้นครับ ซึ่งท่านประธาน บริหารสโมสรหนองคาย เอฟ ที นะครับท่าน ได้ยินข่าวท่านก็ไม่สบายใจ ท่านก็สั่งการให้ผมนะครับว่า ทำไง องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ให้การสนับสนุน ฟุตบอลลีกเนี่ยฮะลีกดิวิชั่นสองเนี่ยเกือบทุกจังหวัดก็มีเสียงบ่นเดียวกัน นะครับโดยเฉพาะนายกอบจทุกจังหวัดในภาคอีสานแล้ว คิดว่าบางครั้งจะ ร่วมกันแถลงการ นะครับเพื่อที่จะสะท้อนปัญหา นะครับให้กับทางสมาคมได้ทราบ นะครับ การทำทีมนะครับ บอก ท่านตามตรงเลยครับว่าเราทำด้วยใจรัก ทำเพื่อ พี่น้องในจังหวัดนั้นๆแต่ว่าเสียงสะท้อนกลับมาแล้วทำให้เราขาดกำลังใจ นะครับจังหวัดหนองคายก็พร้อมนะครับที่จะให้ความร่วมมือแต่ว่าสถานการณ์ออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็อยากให้ทางสมาคมได้วิเคราะห์ นะครับได้ดูเหตุการณ์ทั้งเทปก็ได้ครับในการแข่งขันกับชัยภูมิว่ากรรมการตัดสินเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องอฝากไว้กับสมาคมว่าให้ทันกับ ลีกภูมิภาคซึ่งเติบโตไปเร็วมากนะครับหนองคายก็พร้อมที่จะ ให้ความสนับสนุนนะครับแต่ว่ากำลังใจมันถดถอยไปมากนะครับยังไงก็ต้องขอฝากไว้กับทางสมาคม
ถ้าถ้าเกิดมีการเรียกค่าปรับกับทีมหนองคายเราเนี่ยค่ะ
ครับผม
เราจะยังไงคะ
คือถ้าเรียกค่าปรับนะครับ ท่านก็ต้องไปดูเทปก่อนว่าสมควรไหม ไม่ใช่ว่าทางเราเนี่ยจะมีอะไรก็จะโยนให้กับทีมจังหวัดนั้นๆเมื่อมีปัญหามาแล้วแต่ท่านต้องคำนึงถึง ตัวกรรมการของท่านด้วยตัวทีมงานของท่านด้วยว่าท่านได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาไหมอย่างถูกต้องไหมนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าในแมตช์แข่งขันกับชัยภูมิแม้แต่พี่น้องชัยภูมินะครับกองเชียร์ชัยภูมิยังเห็นใจชาวจังหวัดหนองคาย นะครับ